ผ่อนสบายกับตัว top นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง ตัว S ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โล เป็นรถบ้านขับมือเดียวด้วยนะคะ เป็นตัว Eco Car รถเก๋งนะคะ ซีดาน สี่ ประตูประหยัดด้วยผ่อนสบายๆค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน ใครที่มองหารถเก๋ง Eco Car นะคะ กับ TOYOTA YARIS ATIV อยู่ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ได้เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมาด้วย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะ กับ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ เป็นตัว top สุดเลยของปี สองพันสิบเก้า ค่ะ กับตัว TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ได้เป็นสีขาวมา ใครที่รักรถใน Eco Car แต่ว่าอยากได้รถเก๋งสี่ประตูคลิปนี้ห้ามพลาด คันนี้บอกก่อนนะ เป็นรถเข้าใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ วันที่น้ำหนึ่งรีวิวแล้วลงคลิปนี้ค่ะนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่คะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามา น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ คันนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะแค่ล้างด้านนอกนะ แต่ว่ายังไม่ได้ชง ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนค่ะ และตอนนี้นะน้ำหนึ่งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพค่ะ ให้ดูนะคะ มีรถให้เลือกมากถึง สี่ร้อย คัน และช่วงนี้รถกำลังทยอยเข้ามาค่ะพี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งก็เลยมาพารับชมนะคะ กับตัว TOYOTA YARIS ใครสนใจ Yaris วีออส พี่คะติดตามคลิปช่องนี้ของน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ ขอเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ สนใจยังไงนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ทักหาน้ำหนึ่งได้หรือว่าแอดเบอร์นี้ค่ะ แอดไลน์มาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ คันนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เป็นโฉมเอ่อ all new ของเขานะ ยังไม่ได้เป็นเอ่อยังไม่ได้แบบว่าเป็นตัวตัวตัวโฉม all new อีกอีกหน้าหนึ่งนะนะ ตัวนี้จะเป็นโฉมไฟลูกแก้วนะคะ เป็นตัวลูกแก้วแล้วก็อ่ามีวงสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะคะ พอเป็นโฉมนี้มันก็จะเป็นโฉมโฉมหน้า minor change ใช่ไหม minor change ที่เป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ อันนี้ยังเป็นตัวโฉมเก่าที่ก่อน minor change อยู่นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ อ่าได้ไฟ แอล อี ดี ค่ะนะคะ ไฟ Daytime Running Light รวมไปถึงนะคะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาด้วย นอกจากวงแหวนสีแดงแล้วนะคะ รุ่นนี้นะในส่วนของกันชนด้านล่างค่ะพี่ๆค่ะยังมีเส้นสีแดงสะท้อนให้เห็นดูเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะนะให้ดูว่าคันนี้ดูมีอะไรนะคะด้านหน้านะคะอันนี้คือสภาพเดิมนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราเก็บงานให้ถ้าดูใกล้ๆอาจจะมีร่องรอยหินกระเด็นบ้างเล็กน้อยเป็นธรรมดาค่ะพี่ๆค่ะรถมือสองนะตัวนี้นะคะได้เป็นสีขาว ที่เป็นแบบว่าเป็นสีขาวนะไม่ใช่ขาวมุกค่ะคือสีขาวเลยนะคะได้เป็นสีขาวเลยแล้วก็ตัวนี้นะคะให้ดูอารมณ์แบบรถสปอร์ตเพิ่มขึ้นมาค่ะเนื่องจากกระจกมองข้างนะคะได้เป็นสีดำเงามาพับปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็กระจกมองข้างค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะคันนี้ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลยนะและในส่วนของแม็กนะคะได้เป็นแม็กสี two-tone นะเป็นแม็กสีเงินตัดกับสีเทานะคะยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะตัวนี้เนี่ยค่ะแม็กเดิมโรงงานค่ะแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้วค่ะ อ่ะ ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นี่นะแล้วก็สันเหลี่ยมคมด้านข้างค่ะ พี่ๆค่ะคันนี้เดี๋ยวเรารอการเก็บงานอีกนิดนึงนะสวยเลยเพราะว่าขนาดยังไม่ได้เก็บงานรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบเช็ดน่าจะเช็ดหรือว่าล้างด้านนอกเพราะว่าที่รู้ว่ามันยังไม่ได้ชงดูจากซุ้มล้อได้นะคะเพราะว่าปกติแล้วซุ้มล้อเนี่ยถ้าเราเก็บงานเนี่ยเขาจะต้องแบบชงเก็บเอี่ยมอันนี้คือสภาพรถเข้ามาจริงเข้ามาเมื่อช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยค่ะคันนี้นะคะ ก็เพิ่งเข้ามาถึงที่เพชรยนต์น้ำหนึ่งก็เอามารีวิวให้ได้รับชมกันที่เปิดด้านนอกค่ะนะคะเพิ่มความหรูหรานะกระจกมองข้างได้เป็นสีดำก็คือแบบดูสปอร์ตแล้วก็เพิ่มความหรูหราที่เปิดด้านนอกนะคะเป็นตัวโครเมียมกระจกด้านข้างค่ะได้เป็นกระจกเดิมนะคะและด้านหน้าตรงนี้ก็ได้เป็นกระจกเดิมเช่นเดียวกันค่ะ หลังคานะพี่ๆขาตัวเสารับสัญญาณก็ได้เป็นแบบ shark fin นะได้เป็นแบบ shark fin ส่วนภายใน ตัวน็อตต่างๆเรารับประกันค่ะไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลนะคะประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนี่ค่ะแผงประตูได้เป็นสีดำค่ะตรงนี้นะคะเป็นหนังเดินตะเข็บสีแดงนะคะที่เปิดด้านในนะคะเป็นวัสดุสีเงินนะคะมีช่องใส่แก้วน้ำภายในได้เป็นเบาะหนังค่ะเดินตะเข็บได้สีแดงนี่นะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนี่ค่ะให้ดูคอนโซลด้านหน้า ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า นะคะตัวน็อตต่างๆ การันตีสภาพเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะ scuff plate นะคะก็ได้เป็นเอ่อโครเมียมนะคะเป็นตัวกันรอย มาดูด้านหลังกัน คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ตะเข็บได้สีแดงเนาะใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเป็นตัว top สุดของปี สองพันสิบเก้า เลยเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะเป็นรถเก๋งสี่ประตูซีดานสี่ประตู อ่ะนะคะ เดี๋ยวปรับเบาะหน่อยนิดนึงนะเดี๋ยวเลื่อนเบาะนิดนึงอันนี้เบาะเป็นแมนนวลนะคะฝั่งด้านคนขับนะคะเบาะเป็นแมนนวล เดี๋ยวปรับขึ้นมาหน่อยอ่ะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ อ่ะนี่ให้ดูด้านหลังกว้างๆกระเป๋าใส่เอกสารนะคะฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะนะแล้วก็คันนี้นะได้เอ่อแอร์แบ็กนะคะหรือถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดใบด้วยกันเลยนะถึงเจ็ดใบด้วยกันนี่ค่ะ มานะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็ได้ระบบไล่ฝ้านะคะพร้อมกับกระจกด้านหลังที่เป็นตาโตโยต้า ท้ายนะคะได้ท้ายเดิมพี่ขา มาลองขับได้นะคะหรือว่าในเรื่องของเครดิตคันนี้น่าจะผ่อนเริ่มต้นนะนะถ้าดอกเบี้ยพิเศษนะคะถ้าเอาแบบแปดสิบสี่งวดนะจะเอ่อแปดสิบสี่งวดจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย อยู่ประมาณนี้เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้แต่ดอกเบี้ยพิเศษจริงๆอะค่ะต้องอยู่ที่เครดิตของผู้กู้นะก็เริ่มอยู่ที่สาอ่า สองจุดสี่เก้า นะคะ สองจุดสี่เก้า อยู่ประมาณนี้ สองจุดสี่เก้า สองจุดห้าเก้า ค่ะแต่ว่าถ้าแบบจะเอาถูกสุดๆเลยนะดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า แล้วรถทุกคันค่ะเรามีการตรวจสภาพนะคะสองร้อยสิบห้าจุดด้วยกันนะคะนี่เป็นตัว S ตัว top ค่ะด้านท้ายได้เซ็นเซอร์ถอยมามีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะนะคะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดแล้วก็ตัวนี้นะ ไฟท้ายนะคะได้เป็นไฟท้ายเดิม นะคะไฟท้ายเดิม นี่ค่ะ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้กุญแจ สองดอกด้วยกันพี่ขาได้กุญแจมาถึงสองดอกเลยนะอันนี้ก็คือเปิดท้ายได้นี่เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู เปิดท้ายเลย กระเป๋า นะคะห้องสัมภาระใส่กระเป๋าได้หลายใบอยู่นะถือว่ากว้างค่ะได้กุญแจถึงสองดอกด้วยกันและคันนี้นะคะมาพร้อมกับถาดรองให้เรียบร้อยเลยนะคะมาพร้อมกับถาดรองให้เรียบร้อยเลยอ่ะเปิดดูด้านในสักนิดนึงนะคะ อ่ะรุ่นนี้นะคะยังได้เออรุ่นนี้ได้ยางอะไหล่มาแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งดูในส่วนของยางอะไหล่ให้นะคะเดี๋ยวดูในส่วนของยางอะไหล่ให้เราใส่ให้อยู่แล้วก่อนปล่อยนะคะ อ่ะแล้วก็คานด้านหลัง พี่ๆขาใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ดูคานด้านหลังสวยคมนะสวยคมเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนแล้วเราการันตีนะคะในส่วนของตัวรถในส่วนของโครงสร้างรถรวมไปถึงนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนี่ค่ะสแตนเล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานผลิตเลยไฟท้ายเดิม ซ้ายขวานะคะ นี่ เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมให้เพราะว่าคันนี้ไม่ได้เก็บงาน ดูแล้วนะคะ รอบๆนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของรอยบุบนะหรือ ร่องรอย อันนี้คือน้อยมากนะคะ เท่าที่ดูไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะ ปี สิบเก้า ถือว่าขับน้อยนะนะคะ ถือว่าขับน้อยจริงๆ นี่ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกค่ะ แม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะดูฝั่งนี้ด้านหลังอีกสักนิดนึง ใครสนใจทักมาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้นะคะนี่ แล้วก็มาดูคันนี้ กุญแจแบบ keyless นะคะ แบบ smart keyless นะคะ เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะ มาดูภายในสักนิดหนึ่งพวงมาลัยนะคะ อ่า มีฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวาได้เป็นปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวาเป็นปุ่ม Push Start กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านี่ตรงนี้ก็เป็นแบบหนังนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง เบาะจะได้เป็นแบบ manual นะคะ เบาะเป็นแบบ manual นะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ พี่ๆค่ะ อ่ะ ปรับเบาะนิดนึง นี่ หน้าจอก็เป็นแบบ สาม ดี นะคะ หน้าจอเป็นแบบ สาม ดี เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล นะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลนะ เป็นแบบดิจิตอล มี อ่า กล้องมองหลังขณะถอยจอดให้ด้วยพร้อมเส้นกะระยะนะคะ นี่คือคอนโซลด้านหน้า แล้วก็ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะพี่ๆค่ะ มีไฟตรงกลาง ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆค่ะนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน สนใจทักมาได้เลย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า อันนี้มันไม่ซูมแล้ว เมื่อกี้มันยังซูมอยู่เลย อ่ะ เหมือนเราจะไม่ยอมแพ้ยังไงไม่รู้เนาะ อ่ะใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปเก็บงานไปปรับสภาพดูสิ มันก็ยังไม่ซูมนะ แต่ตอนแรก ตอนแรกเราถ่ายได้เนาะ เราจับได้ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ ส่วนเอ่อฝาท้ายด้านหลังนะคะ หรือว่าห้องเก็บสัมภาระเมื่อกี้น้ำหนึ่งเปิดจากรีโมทใช่ไหม สามารถเปิดจากตรงนี้ได้นะคะนะ สามารถเปิดจากตรงนี้ได้ อันนี้คือ น้ำมันนะคะ พี่อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน คันนี้นะคะมี parking sensor นะคะ คือเซ็นเซอร์ถอย เมื่อกี้ถ้าเรากดนี่คือเซ็นเซอร์ทำงาน แต่แบบนี้คือเซ็นเซอร์ไม่ทำงานเนาะ ก็สนใจก็ทักมาได้เลย อ่ะอันนี้มันจับแล้ว มันอยู่ที่จังหวะมันเนาะ <laughs> ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะพี่ๆขาสนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ อันเนี้ยน้ำหนึ่งให้ดูในเรื่องของรอยเมคอาร์ตพี่ขาเราอยากให้มั่นใจในส่วนของสภาพตัวรถ คือแน่นมาก แน่นจริงๆแน่นเลยนะคะยังแน่นหนึบอยู่เลยเนี่ยให้ดูรอยเมคอาร์ตสีขาว เห็นไหมเนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆอันนี้คือจะเป็นขี้ฝุ่นนะคะเป็นขี้ฝุ่นอ่ะ เป็นขี้ฝุ่นอ่ะถูออกละเนี่ยค่ะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่ ท้ายเดิมด้านข้างเดิม เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าเมื่อกี้น้ำหนึ่งเปิด นี่นะ อี ยี่สิบ นะคะแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งนะคะก็รองรับได้หมดเดี๋ยวตรงนี้ทำความสะอาดให้เพราะว่าคันนี้คือรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่ค่ะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจนนะคะห้องเครื่องด้านหน้านะคะตัวนี้ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะดูในเรื่องของแบตเตอรี่ให้ ใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เนี่ยค่ะเบ้าโช้คนะคะ มกอยู่ครบชัดเจนนะคะ นี่ ด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะด้านหน้าไฟด้านหน้าไฟเดิมไม่ เจ็ดหมื่นแปดพัน โล ก่อนปล่อยเดี๋ยวเราจะเช็คในส่วนของน้ำมันเครื่องให้นะคะ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้อ่ะดู คานด้านหน้า คานด้านล่างว่ามีรอยเชื่อมรอยต่อไหมนะคะ อ่ะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเก็บงานนะคะทำความสะอาดให้ เนี่ยค่ะเบ้าโช้คต่างๆ ตัวน็อตนะคะสนใจยังไงสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้สติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงานคันนี้นะคะเป็น Toyota นะคะ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัว S นะคะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โลนะคะคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะแล้วก็มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีให้ หนึ่ง ปีสนใจยังไงสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ